โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ 35 บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น 50 บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคนยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ IG ผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม IG ผมนะ จะเป็น IG บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม jameschtv กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็อยู่ในประเทศ DYS City กันอีกแล้วทุกคนนะ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะได้เห็นชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปกันแล้วใช่ไหมว่า ผมจะมาทำอะไรในวันนี้นะทุกคนนะ ก็คือพรีเมียมสามารถทำอะไรได้บ้างนะทุกคนนะ ในประเทศ DYS City ถือว่าเป็นแนวทางในการที่ท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าเนี่ยเติมพรีเมียมมา ทุกคนจะได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่มีช่องไหนมาสอนนะ ผมก็เลยว่าจะมาแบบเหมือนรีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะพรีเมียมมีประโยชน์อะไรบ้าง แต่หลักๆเลยพรีเมียมอ่ะ ไม่สามารถโกงได้ โกงได้คือยังไงคือโกงประมาณแบบว่า เงินคูณ2เลเวลคูณ2อย่างนี้ไม่มีครับทุกคนหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับ นอนไวขึ้น หรือว่าจะเป็นลดเวลาฟาร์ม auto farm เยอะขึ้นอย่างเงี้ยไม่มีครับทุกคนแบบนั้น ไม่มีเด็ดขาดเนาะเพราะว่าทางพี่สกอตไบค์ของเราหรือว่าทางเจ้าของเซิร์ฟเจ้าของประเทศหรือนายกนั่นแหละสกอตไบค์ก็บอกมาแล้วว่ามันจะไม่มีอะไรแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ ใครที่หวังอย่างนี้ก็ผ่านได้เลยแล้วกันนั่นแหละเนาะ โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้ ก็ฝากทุกคนกด sub กดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะทุกคนนะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มรีวิวกันนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าทุกคน Let's go bro.
โอเคทุกคนนะ คือก่อนที่ทุกคนจะเติมพรีเมียมได้ ทุกคนจะต้องเติมเครดิตก่อนนั่นเอง ทุกคนสงสัยว่าพี่ครับเครดิตคืออะไร เครดิตก็คือเงินที่เป็นเงินที่เกี่ยวกับประเทศอ่ะ มันเป็นเงินที่ไม่ได้หมายถึงว่าเงินเขียวเงินแดงนะ แต่เป็นเงินที่พูดยังไงดีทุกคน เป็นเงินเติมอ่ะ อารมณ์เหมือนถ้าเป็น Roblox ก็เป็น Robux อ่ะ อะไรอย่างนั้นอ่ะ ถ้าเป็น RoV ก็เป็นคูปอง ถ้าเป็น Free Fire ก็เป็น diamond หรือเพชร นั่นแหละทุกคน ประมาณนั้นแหละเนาะ ถ้าถามว่าพี่ครับมันเติมได้ที่ไหนล่ะครับ ก็ช่องทางเพจ Facebook ของ DYS CITY นะ แต่ก่อนที่แบบทุกคนจะแบบอ๋อพี่ครับ ถ้าผมเจอเพจปลอมแล้วพี่ ขั้นตอนแรกที่คนจะไม่เจอเพจปลอมให้ทุกคนกด F2 ขึ้นมา ให้ซื้อโทรศัพท์ก่อน เพราะว่าอยู่ในโทรศัพท์นะทุกคน กด F2 ขึ้นมาครับทุกคน นี่เลย ทุกคนจะเห็นคำว่าเติมเงิน เติมเงินใช่ไหม แล้วทุกคนจะเจอตรงนี้ นี่เห็นไหม เมาส์ผมชี้อยู่ กดเข้าไป นี่จะเป็น QR code นะทุกคนนะ สแกนมีเลยทุกคนนะ สแกนที่นี่ได้เลย ก็คือ ตรงนี้จะเป็น QR code ที่โผล่ไปในแฟนเพจ Facebook ของประเทศ DYS CITY นะ หรือแบบ MTA:DYS CITY แบบ Community แบบ พูดยังไงเดียก็คือเป็นเพจของเจ้าของเซิร์ฟเลย นั่นแหละเนาะเขาก็สามารถเติมเครดิตได้ที่นี่นะทุกคนนะ ขั้นต่ำจะอยู่ที่ 20 หรือเปล่านี่ผมจำไม่ได้ ต้องไปสอบถามมาเองเนาะ ก็คือ 100 เครดิตเท่ากับ 10 บาทนะทุกคนนะ ก็คือ 500 เครดิตก็เท่ากับ50 บาท 1,000 เครดิตก็เท่ากับ 100 บาท ประมาณนั้นแหละทุกคนเนาะ โอเค ไม่อยากจะพูดพร่ำทำเพลงมากเนาะ ปัจจุบันตอนนี้นะทุกคนนะ ผมก็ได้มีเครดิตอยู่ที่ 1,100 ถ้าตีเป็นมูลค่าก็ 110 บาท นั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการซื้อพรีเมียมกันก่อนเลย รู้สึกว่าพูดยาวไปแล้ว เดี๋ยวคนก็แบบโอ้พี่แม่งพูดยาวมากเลยว่ะ รับไม่ได้ ก็บางคนก็อยากให้ยาว บางคนก็อยากแบบรวบรัดเนาะ โอเค ก็เหมือนเดิมว่าทุกคนกด F12 ขึ้นมา แล้วก็ทุกคนจะอยู่หน้านี้เนาะ ก็ให้กดคำว่าเติมเงินนะทุกคนนะ จะเจอตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่ 15 วัน 30 วัน แล้วก็ 100 วันทุกคนนะ ก็ 15 วัน 1 เดือน หรือว่า 3 เดือนนั่นเอง 3 เดือนก็ประมาณ290 บาทนะทุกคนนะ ก็ 2,900 เครดิตนั่นเอง แต่วันนี้ผมจะมาเติมเป็น 1 เดือนนะทุกคนนะ หรือ 30 วันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเติมกันดีกว่าทุกคนนะ
Okay.
โอเค ปึ๊บ คุณได้เติมเรียบร้อยแล้วให้รีเกมได้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะต้องรีเกมก่อนละกัน โอเค เดี๋ยวเจอกัน โอเคนะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ผมไปรีเกมมานะทุกคนนะ โอเค แล้วเราก็มาดูว่าพรีเมียมมันทำอะไรได้บ้างนะ กับอันดับแรกเลย ขอเป็นข้อที่ผมกลัวว่าผมจะลืมพูดละกันนะ ก็คืออันดับแรกก็คือทุกคนนะ เราสามารถเทรดเงินให้กับผู้เล่นคนอื่น หรือว่าเทรดเงินให้เพื่อนได้ มากกว่า 10,000 แล้วก็คือไม่จำกัด ทุกคนจะเทรดเป็นล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้าน อันนี้ก็เทรดได้ในครั้งเดียวนะทุกคนนะ แต่ถ้าทุกคนนั้นไม่ได้เติมพรีเมียมนะทุกคนนะ ทุกคนจะสามารถเทรดได้แค่ครั้งละ 10,000 เท่านั้น ไม่ได้หมายถึงว่า 10,000 ต่อวัน 10,000 ต่ออะไรเงี้ยใช่ไหม แต่จะเป็นแบบว่า 10,000 ต่อครั้งอะไรเงี้ยเทรดได้ไม่จำกัดแต่ 10,000 ต่อครั้งนะทุกคนอะไรประมาณนั้น ถ้าทุกคนได้ยินเสียงแปลกๆนั้นต้องขออภัยด้วยเพราะว่าหมาบ้านผมมันเห่าเนาะ โอเคนะทุกคนนะก็มาดูอันที่2นะสำหรับ Premium นั้นทำอะไรได้บ้างเนาะฟังก์ชันของ Premium ก็คือไอคอนรูปมงกุฎหน้าชื่อนะทุกคนนะก็กด Tab ขึ้นมาจะเห็นรูปมงกุฎหน้าชื่อเห็นไหมเนี่ย เต็มไปหมดเลยเนี่ย เห็นไหมชื่อผมก็เป็นสีเหลืองนะตอนเนี้ย ใช่ผมก็ไปเปลี่ยนมาจริงๆเป็นสีเขียวแต่ผมไปเปลี่ยนมา โอเคก็จะประมาณนี้แล้วสำหรับมงกุฎเนาะแล้วก็อย่างที่2คือทับสีชื่อนะทุกคนหรือว่าเปลี่ยนสีชื่อได้แต่อันดับแรกเลยผมต้องเอาชื่อออกมาบนหัวก่อนให้ทุกคนได้เห็นเนาะก็ทับก่อนเลย SET นะทุกคนนะ เอ้ยไม่ใช่สิทับการตั้งค่าทับตั้งค่า ตั้งค่า นี่ ตรงนี้นะครับพอนะไอชื่อบนหัวเนี่ยปุ๊บ เนี่ยมาแล้วเห็นไหม เวล12ชื่ออย่างเงี้ยที่ผมไม่ใส่ชื่อบนหัวเพราะว่ามัน ผมรู้สึกว่ามันไม่เท่ครับทุกคนอะไรแบบนี้ผมก็เลยปิดชื่อบนหัวนะนี่เห็นไหมมีรูปมงกุฎอยู่ตรงนี้เลยเนาะโอเค แล้วก็มาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนสีชื่อยังไงเนาะก็ให้ทำการกด T ทับเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยทุกคนแล้วเขียนว่าสีชื่อ และ Enter นี่อย่างนี้ทุกคน แล้วก็สามารถเอาโค้ดมาใส่ตรงนี้ได้ถ้าถามว่าพี่ครับ โค้ดสามารถเอาจากได้ที่ไหนทุกคนเขียนไปใน Google นะว่าโค้ดสีทีนี้แล้วทุกคนก็สามารถเอาโค้ดมาคัดลอกแล้วก็ Ctrl V ที่ตรงนี้แล้วกดยืนยันเพื่อเปลี่ยนสีชื่อเปลี่ยนนั่นแหละสีชื่อได้เลยนะทุกคนนะ เป็นไงที่ โคตรเท่จริงๆเลยอะไรประมาณนั้นแล้วก็อันดับที่3นะทุกคนนะก็คือฟังก์ชันที่3นั่นแหละลดภาษีธนาคารแล้วก็ระยะเวลา ให้เงินนะทุกคนนะน่าจะเป็นระยะเวลาในการเทรดนะทุกคนจากที่แบบตึ้งตึ้งตึ้งอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบฟึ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 บไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ อะไรประมาณนั้นแหละเนาะ ส่วนไอ้บอกว่าลดภาษีธนาคารก็คือ การลดไอ้เขาเรียกไง จากที่ทุกคน โอนเงินอะโอนเงินผ่านนี้นะทุกคนนะเนี่ยทุกคนโอนเงินผ่านตรงนี้เนี่ยนี่เดี๋ยวแป๊บนึงหาแป๊บนึง ธนาคารไอ้เนี่ยทุกคนกดโอนเงินแล้วก็ใส่ชื่อผู้รับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เป็นชื่อผู้รับก็น่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มาแหละทุกคน ก็โอนเงินไปก็ มันก็จะเสียภาษีใช่ไหมล่ะแต่อันนี้ก็จะเป็นการลดหย่อนภาษีนะทุกคนถือว่าดีมากเลย แล้วก็อย่างต่อไปนะทุกคนนะคือท่าเต้นปุ่ม F3 ทุกคนนะสามารถมีท่าเต้น Premium ได้แล้วเยอะแยะไปหมดเลยนี่ยกตัวอย่างตรงนี้สามารถใช้ได้หมดเลยfeeling 2แก๊งหรือว่าผู้หญิงเนี่ยอะไรเงี้ยเป็นการแบบท่าทางอะไรเงี้ย แบบอะไรประมาณนั้นก็เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะนี่คือเนี่ย แปลงโฉมอะไรเงี้ยเราสามารถใช้ได้เห็นไหมผมใช้ได้เลยผมจะยกตัวอย่างมานะ เอางี้ผมได้แบบเซตไว้เรียบร้อยแล้วตรงนี้แค่บางอันนะแต่ก็เราจะให้ดูนะทุกคนว่ามันใช้ได้เห็นไหม คือมันใช้ได้เกือบหมดเลยเนี่ยเห็นไหม มีแบบท่าแบบเท่ๆเยอะแยะนี่ไวแอคทุกคน ไวแอคได้ดูนาฬิกาไวแอคอะไรเงี้ยมัน เท่มากนะทุกคนนะอะไรประมาณนั่นแหละเนาะก็สำหรับฟังก์ชันนี้นะที่แบบใช้พรีเมียมได้โอ้ลืมบอกไปแล้วทุกคนพรีเมียมสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยนะทุกคนนะ ถือร่ม นี่เป็นไง ถือร่มได้ด้วย แล้วก็ดีดกีตาร์นี่เป็นไง สุดเฟี้ยวสามารถเสกเก้าอี้ของแก๊งได้เห็นไหมทุกคนเราเสกเก้าอี้ได้เนาะอะไรเงี้ยเก้าอี้ห้า เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะเนี่ยเป็นไง มันจะอะไรประมาณนี้เห็นไหมเก้าอี้ไอ้ต้องพูดไงดี เก้าอี้ไม่ได้มีแค่อันเดียวนะทุกคนนะมันมีหลายอันแต่ผมเก็บเก้าอี้แบบ เก้าอี้อย่างที่อย่างสองนี่เป็นไงโซฟาเห็นไหม นี่เป็นไงแก๊งเขาเสกกันได้เพราะแบบนี้ไงทุกคน อะไรแบบนั้นแหละพรีเมียมก็จะมีดีอะไรแบบนี้สำหรับพวกชาวแก๊งเนาะแล้วก็อย่างที่2ก็คืออย่างต่อไปสิฟังก์ชันต่อไปนะทุกคนนะก็เกี่ยวกับการเปิดลำโพงนะทุกคนนะหรือการใช้แบบลำโพงในโทรศัพท์เนาะโอเค เดี๋ยวผมจะไปยกตัวอย่างเพลงเพลงหนึ่งให้ทุกคนได้เห็นก่อนละกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพแป๊บหนึ่งผมจะบอกว่าต้องคัดลอกตรงไหนนะทุกคนนะ โอเคทุกคนนะผมจะมายกตัวอย่างเพลงนี้แล้วกันเป็นเพลงของ LCN นะทุกคนนะผู้ติดตาม155แล้วก็เพลงชื่อว่าได้แค่อิจฉานะทุกคนนะ เอาจะเอาเป็นเพลงนี้แล้วกันวิธีการคัดลอกเอาไปเปิดก็ทุกคนต้องคัดลอก URL ตรงนี้นะตรงนี้ย้ำว่าตรงนี้ ถ้าทุกคนแบบทำเงี้ย คัดลอกวิดีโอหรือว่าทุกคนทำเงี้ย คัดลอกมันจะไม่ได้นะทุกคนนะทุกคนต้องคัดลอก URL ตรงนี้เท่านั้นนะทุกคน อะไรแบบนั้นแหละมาเดี๋ยวเราไปเจอกันในประเทศกันต่อดีกว่าโอเคทุกคนก็กลับมาในประเทศแล้วนะทุกคนนะก็ให้ทุกคนกด F2 ขึ้นมาเราจะเรียกโทรศัพท์ได้ใครที่ยังไม่มีโทรศัพท์ก็สามารถซื้อได้นะทุกคนนะแต่ว่าทุกคนต้องมีอยู่แล้วแหละไม่งั้นเติมพรีเมียมไม่ได้นะทุกคน ให้ทุกคนมาตรงนี้นะแล้วกดตรงนี้ปุ๊บ Ctrl V ปุ๊บมันจะเป็นลิงก์อย่างนี้แล้วก็ให้ทุกคนกด เรียกลำโพง เรียบร้อยมันจะเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ถ้าถามว่าเพลงมันเปิดได้ไหมทุกคนต้องดูตรงนี้ มันจะมีชื่อบอกนี้เห็นไหม ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเนี่ย ชื่อเพลง LCN ได้แค่อิจฉาเนี่ยแต่ว่าผมติดปัญหาที่ว่าผมไม่ได้ยินเสียงเพลงนะไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเราสามารถเพิ่มเสียงตรงนี้ได้ทุกคน แต่ว่าตัวผมเองคือผมไม่ได้ยินเสียงเพลงผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรนะ ก็ยังไม่ได้ลองเพลงอื่นเลยแต่ว่าผมจะลองเพลงอื่นไหมก็ เดี๋ยวที่หลังรายการนะแต่ว่าทุกคนก็สามารถเปิดเพลงได้เนาะวิธีการเก็บลำโพงก็กดตรงนี้นะทุกคนนะเก็บลำโพงเนี่ย ลำโพงก็จะหายไปครับทุกคน แล้วเรามาดูฟังก์ชันต่อไปเลยทุกคนนะก็คือฟังก์ชันลดราคาเมื่อเราเล่น Warzone นะทุกคนนะ ก็คือ Warzone ที่อยู่ตรงไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย Warzone เนี่ยตรงนี้เวลาทุกคนไปลงเล่น Warzone ปกติตายเสีย100อาจจะเสีย75 บาทมันก็50 บาทอะไรเงี้ย อะไรประมาณนี้เนาะสำหรับ Warzone เนาะ ก็มาดูฟังก์ชันต่อไปดีกว่า ฟังก์ชันเปลี่ยนรูปภาพพื้นหลังแล้วก็ข้อความแบบอัปโหลดได้นะทุกคนนะ เปลี่ยนรูปภาพพื้นหลังก็ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะ แต่ว่าผมแบบศึกษายังไม่ได้นะว่าแบบเราต้องเปลี่ยนอะไรยังไงเนาะ ก็มาดูที่การตั้งค่าทุกคนนะ แล้วก็ไปดูที่คำว่าภาพพื้นหลังเนาะ นี่ น่าจะเปลี่ยนอย่างนี้ได้นะ เดี๋ยวขออนุญาตหาภาพพื้นหลังเจ๋งๆมาใส่แป๊บทุกคน โอเคทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็ได้ไป Copy Link มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการ Copy Link ให้ทุกคนกดคลิกขวาที่รูปภาพนะทุกคน แล้วก็กดคำว่า Copy มันจะเขียนว่า Copy Link แล้วก็ image อะไรที่มันเกี่ยวกับการเหมือนการโหลดรูปภาพนะ แล้วทุกคนมา Ctrl V ตรงนี้ปึ๊บ แล้วมันขึ้นว่าโหลดสำเร็จแล้วเนี่ยเงี้ยโหลดรูปสำเร็จแล้ว มากดออกดูว่าจะได้ไหม เป็นไง
ว้าว
โคตรเท่ครับทุกคนดูดิ แบบผมเห็นแวบแรกแบบเฮ้ยแม่งเท่ว่ะ อะไรอย่างนี้ทุกคน ผมก็จะใช้รูปนี้แหละ มันเท่สุดละ ที่ผมไปหามาเนาะ อะไรประมาณนั้นแหละเนาะทุกคน สำหรับส่วนข้อความแบบอัปโหลด อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าประมาณไหนนะ ข้อความแบบอัปโหลดเนาะ ข้อความแบบอัปโหลด ข้อความแบบอัปโหลด ธีมข้อความป่ะทุกคน ก็น่าจะเป็นแบบแบบธีมข้างหลังอย่างเงี้ย สำหรับผมคิดอย่างนั้นนะ อะไรเงี้ย ผมลองอันเดิม ผมลองอันเดิม ได้ด้วยฮะ สงสัยต้องกดคำว่าข้อความ นี่ไงทุกคน อย่างงี้ นี่ไง มันจะเป็นอย่างนี้สำหรับผม ผมคิดว่ามันไม่สวยครับทุกคน ผมก็เอาออกดีกว่าทุกคนนะ ก็ใช้เป็นตัวเดิมทุกคน นี่ ก็เท่ละ แบบเนี้ย มันเท่ละทุกคน อะไรแบบนั้นแหละ ทำไมเขาต้องวนมาหาผมด้วย เขาคงไม่ดักปล้นผมใช่ไหม โอ้โหทุกคน เสียงหมาเห่า อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะทุกคนนะ ถ้าทุกคนได้ยินต้องขออภัยแบบอย่างสูงเลย เรื่องอย่างแบบ ผมทำคลิปในวันที่หมาเห่า มันเป็นเรื่องชลมุนอะไรของมันก็ไม่รู้อะทุกคน ตอนที่ผมไม่ทำเนี่ยไม่เห่านะ ตอนที่ผมทำนี่เห่าดีๆนะ จะบอกเลย โอเค มาดูอันต่อไปนะทุกคนนะ ก็คือ ทุกคนน่าจะรู้จักการเปลี่ยนตำแหน่งของแฟชั่นนะทุกคนนะ การเปลี่ยนตำแหน่งแฟชั่น เดี๋ยวผมจะบอกว่าการเปลี่ยนตำแหน่งของแฟชั่นยังไงทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาแฟชั่นสักตัวหนึ่งใส่ก่อนละกันเนาะ เอาเป็นคุรุมะนะ ช่อง7ละกัน นี่ ช่อง7 เพราะว่าช่องอื่นคือผมใช้งานหมดนะ ช่อง7น่าจะไม่ได้ใช้เนาะ ให้ทุกคนกด T ทับ set นะทุกคนนะ set ก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะ S E T B P Enter นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน นี่ไง คุรุมะ นี่ เป็นอย่างนี้ทุกคน แต่ผมจะสลับตำแหน่งให้ดู เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เราสามารถสลับตำแหน่งได้เห็นไหม แบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงขยับเข้าออกเงี้ย หรือว่าจะเป็นไว้ขวาซ้ายไว้ขวาไว้หลังไว้นู่น ไว้นี่ไว้นั่นไว้ตรงนั้นไว้ตรงนี้ได้หมดเลย หรือว่าถ้าเราแบบอยากจะได้ใหญ่ๆโน่นนี่ อย่างเงี้ย เนี่ย ใหญ่พอไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะ หรือว่าทุกคนแบบเฮ้ยพี่ผมแก้จนมันพังหมดแล้วผมอยากกลับคืนสภาพเดิมครับ ได้เลยให้กดปุ่มนี้เนี่ย reset นี่มันจะกลับมาเหมือนเดิมเดะแต่แนะนำว่าให้ reset เฉพาะช่องนะ สมมติช่องนี้ทุกคนวางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้คือมันจะ reset ก็คือสมมติทุกคนใส่ไอ้แฟชั่นเดิมอ่ะมันจะอยู่ตำแหน่งผิดเพี้ยนนะ เพราะฉะนั้นต้องทำแต่ละช่องไว้สำหรับแฟชั่นที่ทุกคนจะใส่นั่นเองนะทุกคน ใต้คลิปนี้ขออภัยอย่างสูงกับเสียงหมาเห่าเลยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมาได้ยังไงนะ มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบเหมือนหมาจะตีกันนะทุกคน <laughs> อะไรอย่างนั้นนะ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนได้ดูว่าผมได้จัดแฟชั่นอะไรยังไงนะทุกคนนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไอ้แฟชั่นออกก่อนแล้วกันเนาะ ผมจะออกแล้วกัน มาดูอันดับแรกแฟชั่นที่ผมจัดเรียบร้อยแล้วนะ ผมแอบมาจัดก่อนนะทุกคน ก็คือผมปิดคลิปไปที่ผมบอกกับมาผมนั่งจัดโคตรนานเลย อ่ะมาดูที่ช่องที่ 1 ผมใส่เป็นหมวกนะ ช่องที่ 2 ผมใส่เป็นแว่นตาแมว มันเป็นนี่อย่างเงี้ย ช่องที่3เดี๋ยวผมเช็คแป๊บนะ ช่องที่ 3 ผมน่าจะใส่เป็นดาบหรือเปล่า ใช่นี่ ดาบที่มืออย่างงี้ครับทุกคน เริ่มเท่แล้วใช่ไหม แต่มันยังไม่สุดครับ ผมมีหมัดไฟด้วยครับทุกคน นี่ เป็นไง เริ่มแล้ว เริ่มมาแล้ว ส่วนช่องต่อไปนะ ผมใส่เป็นอย่างงี้ เนี่ย แต่ผ้าคลุมเนี่ยผมไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่หรอก ผ้าคลุมเนี่ยผมอยากแบบไว้ใส่ตอนออกงานแบบ ออกงานเท่ๆแบบอย่างเงี้ย เดิน act เนี่ย แบบอย่างเงี้ย เดิน act อะ ปุ๊บฟับปุ๊บฟับ อันนี้ค่อยใส่อะ แต่ว่าแบบถ้าทำงานธรรมดาก็จะถอดออกอะไรเงี้ยทุกคน อย่างเงี้ย อะไรเงี้ยทุกคนเนี่ย เป็นไง เท่ปะ เท่สิ ไม่เท่ได้ไงล่ะ มาระดับนี้ละ ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า ฟังก์ชันปัจจุบันน่ะมีประมาณเท่านี้นะทุกคนนะ แต่ว่าทุกคนสามารถเสนอได้ทุกคน เสนอผมยังไงเหรอ สามารถเสนอได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ แล้วก็ใต้โพสต์ชุมชนที่ผมจะไปลงไว้ตอนที่คลิปนี้ปล่อยทุกคนนะ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเสนอได้ว่าพรีเมียมน่ะอยากให้สกอตไบรท์ได้เพิ่มอะไรเข้ามา แต่ข้อตกลงคือจะไม่มีการเพิ่มความเร็วในการเก็บของ หรือว่าความเร็วในการเพิ่มเลือดนอนอย่างเงี้ย หรือว่าลดราคาอะไรเงี้ย มันจะไม่มีนะทุกคนนะ หรือว่าโกงไปก็คือแบบต่อยแรงขึ้น วิ่งเร็วขึ้น อะไรเงี้ย คือจะไม่มีอะไรที่มันทำให้แบบดูเอาเปรียบผู้เล่นเกินไปอ่ะ คือมันจะไม่มีครับทุกคน เอาพูดง่ายว่ามันจะไม่มีที่มันเอาเปรียบผู้เล่นนะ เราจะต้องมีความแบบพอดีกันอะคือยังไงอ่ะ คือพวกเราไม่แบ่งชนชั้นอะไรอย่างนี้ครับทุกคน อะไรประมาณนั้นนั่นแหละเนาะ ก็จะประมาณนั้นเลย ก็จะไม่มีการแบบแบ่งนู่นแบ่งนี่ว่า เนี่ยพรีเมียมต้องแบบวิ่งปุ๊บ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 อะไรเงี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็คือสิ่งที่เพิ่มมาก็แบบฟังก์ชันอื่นเช่นแฟชั่นใหม่ ไอ้นี่มันไม่ใช่เดี๋ยวบอกว่าไอ้พวกแบบท่าทางใหม่อะไรเงี้ยหรือจะเป็นอย่างอื่นอย่างอื่นนะแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มโอกาสนู่นเพิ่มนู่นพวกนี้ก็ฝากคอมเมนต์มาผมจะเอาทุกอย่างที่มันแบบดูดีนะทุกคนนะมา ไปบอกสกอตบายว่า เนี่ยอย่างนี้นะพี่นะแบบนี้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 ว่าตรงนี้มันดีอย่างนี้ไหมควรเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ ประมาณนั้นแหละครับทุกคนเนาะก็ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนนะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันเนาะเพราะว่าก็นานมากแล้วที่ผมอธิบายเรื่องพรีเมียมไปตกหล่นประการใดหรืออะไรที่มันแบบทำให้ทุกคนแบบไม่พอใจผมไม่เข้าใจอะไรตรงนี้เลยก็ คอมเมนต์ถามได้นะแล้วก็ตรงไหนที่ผมพูดผิดไปอะไรยังไงก็สามารถแท็กเวลาและคอมเมนต์แก้ไขได้ นะทุกคนนะผมคิดว่าคลิปนี้ผมพูดติดขัดเยอะมากเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนแก้ไขด้วยละกันโอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนนะบ๊ายบาย